สวัสดีค่ะ ชื่อณมนนุกูลสุขสิริค่ะ เพิ่งเรียนจบสาขาจิตวิทยามา แล้วก็ตอนนี้ทำงานเป็น Research Assistant ด้าน Neuroscience ค่ะนี่ก็มาเรียนคอร์ส Python Arcade ค่ะ ก็คือเป็นคอร์สที่จะสอนพื้นฐาน Python ต่างๆ ผ่านการทำเกมค่ะ สาเหตุที่เรียนคอร์สนี้ก็เพราะว่าตอนที่เราเข้าทำงานเป็นผู้ช่วยวิจัยอะค่ะที่มันต้องมีทำ task ออกแบบ task สำหรับการทดลองต่างๆ รวมทั้งการวิเคราะห์ข้อมูลที่ต้องใช้โค้ดในการช่วยทำ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์นาราสุปริพัฒน์
สวัสดีครับ ผมชื่อเอ่อเด็กชายจิรพัฒน์วาอาภรณ์
วันนี้เรามาเรียนคอร์ส Basic Unity แล้วก็ ทรี ดี Foundation นะครับสำหรับ Basic Unity นะครับ คือมันจะมีการเขียนสคริปต์ก็คือการโค้ดเกม สามารถใช้ความรู้นี้ได้ไปในการโค้ดสิ่งต่างๆ อย่างเช่นแบบ Basic Command ที่ทำให้เกมมันเดินได้
เอ่อของ Basic Unity แล้วเอ่อมันไม่ต้องเอามาสร้างเกมก็ได้ มันสามารถสร้าง Simulation ที่เหมือนชีวิตจริงได้ครับ
ครับสวัสดีครับผม
โมเดล
ผมนายประภัสสิทธิ์รอดครับ
ผมนายรัชตะแซ่จิ๋วครับ
กฤษพัฒน์สุวรรณศิลป์ครับ
ครับ
โมเดล ทรี ดี ทำในมายาครับ ที่มาเรียนเพราะว่าผมอยากจะเอาไปต่อยอดทำเป็นอะไรเกี่ยวกับพวกมหาลัยแบบนี้ครับ
เราสามารถไปต่อยอดในการทำโมเดลขายไปทำอาชีพต่างๆ ได้ครับผม เช่น Animator Animation หรือ Modeling ครับผม
ถ้าสำหรับตัวผมผมจะเอาไปต่อยอดพวกทำปั้นโมเดลบ้านหรือผมรู้สึกประทับใจในบรรยากาศและก็ห้องเรียนมากครับ ทุกคนเป็นกันเองมากครับ ครูสอนก็ดีครับ
ทำโมเดล สาม ดี นะครับ จากที่ผมทำไม่เป็นเนี่ย ผมลองมาเรียนดูก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ ก็โอเคดี
ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะเรียนคอร์สนี้นะครับ ผมแนะนำเลย คุณไม่ต้องมีพื้นฐานอะไรทั้งนั้นนะครับผม แค่คุณใจรักแอนิเมชันคุณใจรักการทำโมเดล แค่นี้ครับผม คุณเข้ามาได้เลย เข้ามาเรียนปุ๊บแน่นอนครับ เก่งแน่ๆครับผม